ค่ะ on 23นี้ละ 23นี้ละ
เออ ตื่นเต้นไหมมันส่งท้ายเรายังไงไม่รู้
คุยส่งนะ
ส่งท้ายก่อนไปเรียน็
ก นิดนึงค่ะนิดนึงเรื่องนี้ก็ใช้เวลาในการถ่ายทำค่อนข้างนานเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันติดโควิดด้วยติดอะไรด้วยก็นานมาก
เออ อยาก ด้วยความที่เป็นเรื่องเกี่ยวมันน่าสนใจยังไงครับ
ๆหนูว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อที่คนไทยมีความเชื่ออยู่แล้วคิดว่าคนไทยก็น่าแบบจะชอบแนวแนวนี้อยู่แล้วค่ะ
อยากให้นาวแชร์ประสบการณ์ กับเราหน่อยว่าเรื่องเล่นเรื่องนี้เราต้องเจออะไรแน่นอน
เอาจริงหนูไม่เคยมี sixth sense อะไรแบบนี้นะ
เออ
หนูไม่เคยมีเลยใครถามหนูแบบหนูขอโทษจริงๆหนูไม่สามารถเล่าได้หนู
จริงเหรอ
หนูไม่ค่อยมีเรื่องอะไรแบบอย่างนั้นน่ะ
เออ
แต่เราเชื่ออยู่ในใจ
ไม่เคยเจอเลย
แต่เชื่อหนูเชื่อหนูเชื่ออยู่แล้วเพราะส่วนใหญ่หนูจะได้เล่นแต่แบบอะไรแบบเนี้ย
เออ เออเออเออ
อืมก่อน
แต่ก็ไม่เคยเจออะไรแบบ
ไม่เคยเจอหนูไม่เคยเจอ
ไม่เคยมี sense ความรู้สึกว่าเอ้ย
ไม่มีเลยไม่มีเลย
แปลกๆในชีวิตอะไร
แล้วก่
ไม่มีศูนย์
อนที่เราจะเล่นเราต้องมีเรื่องราวบอกต้องอะไรยังไง
อ๋อหนูมีอยู่แล้วค่ะหนูก็ไปไหว้ ศาลงูตรงพระรามสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูมีไปไหว้อยู่แล้วซึ่งเราก็นับถือพญานาคด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีสวดมนต์ขอพรอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่แล้วค่ะ
มันสัมผัสได้ไหมว่ามันไม่มี sixth sense เนาะแต่ว่า
ไม่มี sixth sense
ไม่มีสิ่งเลย
ว่ามันโชคดีหรือไม่ดี <laughs> สบายใจสบายใจ
แต่ เราตอนรู้สึกว่าทำแล้วสบายใจ เออ ในกองบรรยากาศเขามีเรื่องเล่าไหมเกี่ยวกับสร้อยนาคีอะไร
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
แต่เรื่องนี้ก็น่าสนใจน่าติดตาม
ใช่ใช่
ไปแต่น้องนาวไปขึ้นถ้ำนาคาล่าสุดเมื่อไหร่
นานแล้วว่าหนูไปทั้งนาคานาคีเลยค่ะไปนานแล้ว
นานแล้ว แต่ก็ช่วงที่ถ่ายทำไม่ได้ขึ้นกันไม่หรอก
ใช่ใช่ไม่ได้ไปใช่ค่ะ
อยากไปเรียน
อานาวคะใกล้แล้วกำลัง
จะไปเรียนแล้ว
ใกล้แล้ว
จะแบบว่าได้เลิกบิน
ได้เลิกบินใช่ค่ะใกล้แล้ว
เออเมื่อไหร่คะอันนี้ plan flight มายัง
ตอนแรกที่นาวบอกไปน่าจะเป็นเดือนมีนาใช่ไหมคะตอนนี้เหมือนทางเทอมอะค่ะเขาเลื่อนมานิดนึงเหมือนหนูก็จะน่าจะได้ไปประมาณต้นเมษา
อ่า
ค่ะ
ยังนะ
ตอนแรกก็จะไปปลายมีนานี่ก็เถิบมาอีกอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะตอนนี้แบบตื่นเต้นขนาดไหนกับการแบบเออต้องไปใช้ชีวิต จริงๆแล้วว่าใช้ชีวิตคนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็คือไปใช้ชีวิตคนเดียวเลยแต่ว่า ช่วงแรกๆเนี่ยจะมีพี่นิวไปด้วยไปส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วงระยะเวลาหนึ่งพี่นิวก็จะกลับมาทำงานส่วนหนูก็อยู่นู่นยาว
พอเวลาใกล้จะไปจริงๆมันมีตรงไหนที่แบบว่า ใจหายหรือว่ามันรู้สึกว่าเอ๊ะแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ๆก็มีบ้าง
เออ
สิ่งที่หนูเป็นห่วงที่สุดหนูไม่มีสายฉีดก้นล้าง <laughs> หนูมานั่ง
<laughs> พกไปเองสมัยนี้ไม่มีแบบพกพา
ใช่ไหมถูกปะเออถูกไหมมันแบบมานั่งคิดว่า
ค่ะ
อืม
จะรอดไหมวะ
เออ
จริงจริงเราเตรียมพร้อมเรื่องที่พักเรื่องอะไรทาง
เธอเอาไปติดสิเธอพก ไปติดที่นู่น
เครียดนะเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยอะเรื่องนี้เครียดเลยอะเรื่องใหญ่
ลูกมันเรื่องใหญ่เนาะ
เออ
นะสำหรับหนูอะเรื่องใหญ่เรื่องอยู่ตัวคนเดียวหนูไม่เป็นไรแต่เรื่องแบบเข้าห้องน้ำหนูแบบเรื่องใหญ่มาก
เราเตรียมพร้อมทางที่นู้นขนาดไหนเรื่อง
ยัง
หนูว่าจะพกไอ้นี่ไป
ที่พักเรื่องอะไรต่ออะไรอ่ะ
ไอ้แท้ง
เรื่องน้ำ
ฉีดน้ำอะของสงกรานต์อะ
อ่า สงกรานต์น่ะเหรอ
สงกรานต์
สงกรานต์หนูจะไป
เออเลิศ
ไปแบบใหม่แบบสับที่นู่นเลย
เออ
เออที่
เราเตรียมพร้อมที่พักอะไรขนาดไหนที่นู่นน่ะ
ที่พักเนี่ยทางเอเจนซี่แนะนำว่าอย่าเพิ่ง book ไปก่อนเพราะว่าบางทีมันไม่ได้ตรงปกเหมือนในที่รูปที่เราเห็นนะคะก็ให้ไปดูตรงนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
แต่เราได้พลิกหาแล้วใช่ไหมว่ามันไม่มีอพาร์ตเมนต์ไหนหรือว่าที่อยู่ไหนที่แบบ
คลิกหา หนูหาหมดแล้วค่ะหนู list ไว้หมดแล้วเดี๋ยวพอไปก็เดี๋ยวแบบไปลุยเลยไปหาดูว่าอันไหนที่มันใกล้กับโรงเรียนหรือว่าเดินทางสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อย่างตัวพี่นิวเองเขาบอกว่าเขาเป็นห่วงเราทุกเรื่อง
เออ
กลัวแบบอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ <chuckles> อยู่ได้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 
ชวนเขาไปอยู่ด้วย
เออ
อืม
อ่ะแล้วสรุปเราที่เรียนเรื่องลงตัวแล้วอย่างว่าจะไปเรียนยังไงดี
เออ
ลงตัวหมดแล้วค่ะจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ได้ใบรับรองมาหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือทำยื่นวีซ่าออนไลน์เรียบร้อยหมดแล้วค่ะอันนี้รอผลตอบรับอย่างเดียวเลย
อ่า อ่า
พี่นิว plan ไหมคะว่าจะบินไป
ค่ะ
บินไปเออ
หาเดือนละกี่เดือนครั้ง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าเขาแบบว่างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปหาอืม
เออ หรือจะชวนเขาไปดูที่พักพร้อมกันเลยว่าเออจะได้ดูว่า
อันนี้
ใช่ๆไปด้วยกันได้เลยค่ะไปด้วยกันไปด้วยกัน
มันปลอดภัยอะไรขนาดไหน
มีข้อตกลงกันไหมว่าต้องคอหากันทุกคืนนะอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ก็ยัง FaceTime กันอยู่ หนูคิดว่าอยู่ที่นู่นเวลาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกันสักเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยัง
เออ
FaceTime อยู่แหละอืม
โอเค
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คุณนาวเธอกระดับขึ้นหนึ่ง